ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระมงคลโมลี หรือหลวงปู่บุญ โสภโณ พระที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากประชาชนเป็นอย่างมาก ปัจจุบันสิริอายุ 91 ปี พรรษา 70 ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดทุ่งเหียง ตำบลหมอนนาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี และที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหมอนนาง ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2474 ที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เข้าพิธีอุปสมบท มีพระครูพินิจสมาจารย์ หรือหลวงพ่อโดวัดนามะตูม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสาธรขันติธรรม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ห่อ วัดหนองม่วง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้เรียนพระปริยัติธรรมโดยความมุ่งมั่น นอกจากนี้ยังมีความสนใจในวิทยาคม โดยยังธุดงค์ไปเรียนวิชา ชนิดเจอตัวจริงๆของครูบาอาจารย์ อาทิ หลวงปู่เสง วัดประจันตคาม หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน หลวงพ่อจ้อย วัดบ้านโนน หลวงพ่อคง วัดวังสรรพรส ครั้งหนึ่งหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน ผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์บอกกับหลวงปู่บุญว่า ดีจังฮู้ ขลังเม็ด หมายถึงหลวงปู่บุญองค์นี้ดีที่สุด เสกอะไรขลังหมด ท่านเคยพำนักอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตาราม ต้นตำรับพระสมเด็จวัดระฆัง พักอยู่กับหลวงปู่นาค มีโอกาสร่ำเรียนวิชากับหลวงปู่หิน โดยเฉพาะวิชาการเขียนผง ลบผง ท่านได้รับเมตตาจากพระเถระผู้ใหญ่ มอบทั้งพระสมเด็จ พระผงสมเด็จ พร้อมด้วยสูตรการเขียนและลบผงตามตำราท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โต ท่านยังมีความศรัทธาในหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ซึ่งหลวงพ่อแก้วนั้นถือเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ด้านวัตถุมงคลพระปิดตาอันดับหนึ่งของเมืองไทย ท่านเพียรพยายามศึกษาวิชาการสร้างพระตามตำราการสร้างพระหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เป็นที่โชคดีหลวงพ่อบวยวัดเครือวันเมตตามอบผงเก่าของหลวงพ่อแก้วต้นตำรับดั้งเดิมมาให้ กระทั่งปีพุทธศักราช 2551 วัดทุ่งเหียงได้จัดสร้างพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์นิยมหลังแบบรุ่นไตรมาสปีพุทธศักราช 2551 ก็นำผงนี้มาเป็นส่วนผสมเป็นพระเกจิรูปสุดท้ายของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พระอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่มีความใกล้ชิดด้วยก็คือหลวงปู่เปี่ยมอดีตเจ้าวาดวัดทุ่งเหียงศิษย์ในสายหลวงปู่ทองวัดราชโยธาได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมขลังจากหลวงปู่เปี่ยมและรับภาระดูแลงานวัดวาอารามจากครูบาอาจารย์โดยความเอาใจใส่ ด้านการสร้างวัตถุมงคลพระเครื่องเริ่มจากทำแจกจ่ายในหมู่คณะศิษย์และคณะศรัทธา ทั้งตะกรุดทั้งเหรียญทั้งพระเครื่องล้วนมีพุทธคุณโดดเด่นทั้งสิ้น ท่านมีความรู้พื้นฐานด้านสมุนไพรวานยาต่างๆดูลักษณะบอกสรรพคุณได้เมื่อสร้างวัตถุมงคลจึงนำวิชาความรู้เหล่านี้มาสะสมมวลสารอาทิ ว่านสมุนไพรชนิดต่างๆนับร้อยชนิดกาฝากชนิดต่างๆเกสร108นอกจากนี้ท่านยังได้ให้การอุปการะในการศึกษาสงเคราะห์นำเด็กชาวเขานำมาอุปการะเลี้ยงดูให้เรียนหนังสือที่วัดทุ่งเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี โดยปฏิปทานอันมุ่งมั่นยังคงสืบสานกิจวัตรงานสงฆ์ และให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กชาวเขาผู้ยากไร้อยู่เป็นเนืองนิด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่